วันนี้แต่งตัวจัดนะจ๊ะ นะคะเป็นแฟนคลับแกรนเองนะคะวันนี้เนี่ยบอกว่าธีมสีส้มก็จัดมาให้เลยนะคะเป็นใส่เสื้อแต่งหน้าแต่งตามาด้วยตาสีส้มด้วยเอ่ย นะคะเดี๋ยวขอฝากดอกไม้ไว้ตรงไหนดีเอ่ยนะ เดี๋ยวตั้งไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ ค่ะ อ่ะ เพลงสุดท้ายแล้วนี่นะคะอู้อย่าพึ่งอย่าพึ่งเรายังไม่จบเรื่องเมื่อกี้ใช่ไหม จะบอกว่าเราคือต้องบอกว่าการตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้มาร้องเพลงนะเดี๋ยวนี้เพราะว่าช่วงนี้ถ่ายละครอย่างเดียวนะคะอยู่แต่เขาใหญ่นะคะว่าแล้วก็เข้าเรื่องโปรโมทละครกันดีกว่า นะคะ ไหนใครได้ดูบ้างเอ่ยวันพุธพฤหัสที่ผ่านมาอุ้ยคุณพี่คนนี้ยกมือคนแรกเลยเรื่องอะไรจ๊ะ น่ารักที่สุดหัวใจเรือพ่วงทางช่องห้านะคะแกรนก็เล่นเป็นตัวอิจฉานะเออ เล่นเป็นคนร้ายนะคะหน้าตาดูไม่ให้นิดนึงแต่ว่า ทำไมคะทำไมคะ อืมไม่ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเล่นเป็นนางร้ายครั้งแรกนะคะแล้วก็เป็นชื่อทักษะออนนะ ชื่อแอปแอปทักษะออนจะแบบแอปแอปนิดนึงนะคะแต่ว่าก็ต้องไปติดตามดูกันเรื่องนี้เนี่ยร้องคู่กับไม่ใช่ร้องคู่กับเล่นคู่กับน้องสิงโตเดอะสตาร์ด้วยนะคะก็เล่นเป็นสามีภรรยากันนะเออ อิจฉาละสิใช่ไหมล่ะ ต้องบอกว่า ต้องติดตามกันนะคะเพราะว่าสนุกสนานมากจริงๆหัวใจเรือพ่วงนะคะทุกวันพุธพฤหัสทางช่องห้าเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบนาทีนะคะ มาถึงเพลงสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะเราก็มาปิดท้ายแดนซ์สนุกกันดีกว่านะคะ ถ้าใครอยากจะแดนซ์กันเนี่ยลุกขึ้นมาได้เลยนะคะนะคะ
เปลวไฟอันตรายอันตรายถ้าเจอน้ำมันใจคนอันตรายอันตรายถ้าใจได้เจอกันใจจริงจริงยังไงใจจะจริงต้องจริงทั้งใจใจเธอชัวร์ไม่ชัวร์กลัวไม่กลัวถ้าเจอรักนางฟ้าใจเธอลองใจกับใจฉันคือไฟจุดใส่น้ำมันลองดูลองใจกันสักครั้งหากเธอทนไหวไหม ให้รักเอาไว้ จะแลกกันไหม เรียกหัวใจไว้สักหน่อยไฟ มันจะไม่ปลอดภัย เธอรักพอไหม มาเข้ามามาขอเธอหน่อย Burn อ่ะเปลวไฟไว้ยังไงใจละไว้กว่าไฟแล้วกันใจใครใจกับใครเป็นยังไงมาดูให้รู้กันใจจริงจริงยังไงใจจริงต้องจริงทั้งใจใจเธอชูไม่ชูกลัวไม่กลัวเธอจะรังเกียจ ใจเธอลองใจกับใจฉันคือไฟจะใส่น้ำมันลองดูลองใจกันสักครั้งหากเธอทนไหวไฟ ให้ระวังเอาไว้ จะเล่นกับไฟ เตรียมหัวใจไว้สักหน่อยไฟ คงจะไม่ปลอดภัยใจและเธอพอไหม มาเข้ามามาขอเธอหน่อยไฟ Oh, yeah. Oh, oh, oh.
ขอบคุณค่ะ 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 แม่ เหงื่อขึ้นคอเลยนะคะ ขอดื่มน้ำนิดนึงนะคะ